ใช่ไหนเดี๋ยวเราสองมึงอย่าตายนะอย่าตาย
Spike planted. Last player standing.
อยู่คนเดียวไอ้สัตว์
One enemy remaining.
เหี้ย มาดิสัตว์ จริง
Clutch.
จริง
Defenders win.
หัวเราะในวันที่กูเอาฮาอย่ามาเสียน้ำตาในวันที่กูเอาจริง แค่นั้นแหละอืม 4-1 4-1เชี่ยกูไม่น่าคลิปได้ไอ้สัตว์เอ้ย แบบไฮไลท์